อ่าสวัสดีค่ะ นั่งลงลูก
ขอบคุณครับ
อ่าเป็นไงบ้างคะอากาศวันนี้
หนาว
อากาศโรงเรียนเราเป็นยังไงบ้างคะ
หนาว
โอ้ยหนาวนะคะ หนาวหนาวร้อนร้อนนะคะ จะเห็นสังเกตได้ว่าใส่เสื้อกันหนาวกันมา สัปดาห์ที่แล้วยังร้อนอยู่เลยนะคะ หนาว แล้วตอนนี้นะณตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ร้อ
ร้อนแล้วเมื่อเช้าเป็นยังไงบ้างคะเมื่อเช้าเออเมื่อเช้ามันหนาว
น
เช้ามืดหนาวไหมตอนตอนตื่นมา
หนาว
หนาว แล้วตอนนี้ล่ะคะ
ร้อน
อ่ะทำไมตอนนี้มันมันร้อนร้อนทำไมมันร้อนอ่ะทำไมเมื่อเช้ามันหนาว
เพราะตอนนี้มีแดด
อ่ะเพราะตอนนี้มันทำไมนะ
มีแด
อ่ะมีแดดโอ้แสดงว่าตอนนี้มีแดดเมื่อเช้านี้
ด ไม่มีแด
ไม่มีแดด
ด
นะคะ มันก็เลยหนาวอุณหภูมิต่ำกว่าใช่ไหมคะทีนี้แดดอ่ะนักเรียนลองมองไปนอกหน้าต่างนอกประตูทั้งสองด้านเห็นแดดไหม
เห็น
อ่ะเห็นด้วยอ่ะแดดเป็นสีอะไรอะคะ
สีขาว
สีส้มอ่ะสีสีอะไรอีก
ขาว
ขาวนักเรียนมองให้ดีไหนสีส้มชี้ให้คุณครูดูสิ
นู่นตรงพระอาทิตย์ตรงพระอาทิตย์นะครับตรงพระอาทิตย์
มีสีส้มไหมคะ เอาตรงพระอาทิตย์อ่ะพระอาทิตย์อ่ะสรุปแล้วแดดมันเป็นสีอะไรเนี่ย
ขาวขาวส้ม
นักเรียนลองมองพื้นพื้นทั่วไปมองระดับสายตาเป็นสีอะไรคะ
ขาว
อ่ะแสงแดดเป็นสีขาวใช่ไหมคะ
ตอนเป็นสีส้ม
อ่ะแสงแดดเป็นสีขาวทีนี้แสงแดดเป็นสีขาวเรามองเห็นในภาพพื้นเราใช่ไหมคะเป็นสีขาวทีนี้วันนี้คุณครูมีกิจกรรมจะให้นักเรียนทำนะคะลองดูอันนี้คุณครูเอาภาพอะไรมาให้ดู
สาย
อ่าสายลุงสายลุงมีกี่สีคะ
เจ็ดสี
เจ็ดสีเลยอันนี้มีกี่สี
อุ้ยสามเห็นสามสี
สามสี
อันนี้ก็เป็นอะไรเนี่ย
สายลุง
สายลุงเหมือนกันมันเหมือนกันไหมสองภาพนี้
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเหรอคะเหมือนไหม
อันนี้อันนี้ไม่เหมือน
อันนี้มันเป็นทางตรงนี้มันโค้ง
อ๋อมันเป็นทางตรงกับทางโค้งครูถามว่าสีมันเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
ไม่ ไม่เหมือนเหรอคะลุงมันเหมือนกันไหมเนี่ย
เหมือน
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนนะเห็นสามสี
อ่ะอ่ะ อ่ะอันนี้มันมีสีอะไรบ้าง
เหมือนเป็นสี่สี
สีส้ม
สีส้ม
สี
สีเหลือง
สีเขียวสีฟ้า
ฟ้าสีฟ้าด้วย
สีม่วง
ม่วง
สีม่วง
สีม่วงด้วยอ่ะ
สีแดงนะข้อสีแดงนะครับ
อ่ะมี
แดงสีแดง
อ่ะอ่ะอ่ะมีหลายสีอ่ะแล้วอันนี้ล่ะ
ม่วงค่ะ
แด
แด
ง
งส้มเหลืองเขียวฟ้าม่วง
อ่ะทีนี้เอ๊ะมันเกี่ยวอะไรกับที่เราจะเรียนวันนี้อ่ะเดี๋ยวลองก่อน
ที่หนึ่ง
อันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
แผ่นสี
สีอะไร
ขาว
สีขาวอ่ะถ้า คุณครูลองเอาแผ่นซีดีสะท้อนกับแสง
สายลุง
แสงแดดข้างนอก แสงไฟก็ได้นักเรียนเห็นอะไร
สายลุง
สาย
อ่า เห็นอะไรคะ
สายลุง
เอาเมื่อกี้มันยังเป็นสีแสงสีขาวอยู่เลย พอมากระทบปุ๊บมันกลายเป็นอะไรเลย
สายลุ
สายรุ้งอ่ะมีกี่สีลองมองจากแผ่นซีดีสิคะ
ง หลายสีหลายสีหลายสี
หลายสีใช่หลายสีมีสีอะไรบ้าง
สีน้ำเงิ
สีน้ำเงินอ่ะ
นเขียว
ขาวอ่ะ
ม่วง
อ่ะ
อะไรวะสีฟ้า ฟ้า ชมพู
อ่ะเหมือนกับอันนี้ไหมคะ สีเดียวกันไหม
ไม่
อ้าวคนละสีเหรอ
ใน ในนั้นไม่มีสีชมพู
อันไหนไม่มีสีชมพู ในนี้ไม่มีสีชมพู
อันนี้กระดาษกระดาษ
อ่ะอันนี้มีสีชมพูด้วยเหรอคะ สีชมพูหรือสีสีอะไร
สีชมพูอันนี้ม่วงชมพู
เออมาสีชมพูหรือสีแดง อ่า ลองดูนะคะ อ่ะ ทีนี้อันนี้นะคะ แผ่นซีดีพอกระทบกับแสงปุ๊บ แสงเมื่อกี้ที่นักเรียนมองภาคพื้นแสงเป็นสีอะไรนะคะ
สี
สีอะไรนะคะ
ขาว
สีขาว แล้วพอแสงมากระทบกับแผ่นซีดีปุ๊บ กลายเป็นอะไรเลย
แสง
อ่า กลายเป็นกี่สีเลยเนี่ย อ่า เดี๋ยวเราจะไปทำการทดลองศึกษาเรื่องนี้แหละนะคะ ว่าวันนี้นะคะ สิ่งที่เราจะศึกษาคือแสง แสงข้างนอกที่เรามองเมื่อกี้แสง แสงอะไร แสงสีอะไร
แสงสีขา
อ่า
ว
เราจะทำการศึกษาเรื่องแสงสีขาวกันนะคะว่าทำไมนะคะ แสงที่เราเห็นแสงขาวทำไมมันอยู่ดีๆกลายเป็นแบบนี้ได้นะคะ เราสามารถที่จะไปนำซีดีเก่าๆที่บ้าน ลองมาทดสอบก็ได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ วันนี้อ่าอากาศหนาวเลย ได้ที่เลย เราจะลงไปทำกิจกรรมด้านล่างมั่งนะคะ ปกตินะคะ เราเรียนกันอยู่แต่ภายในห้องวิทยาศาสตร์ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะลงไปทำกิจกรรมด้านล่างนะคะ เราจะไปท้าอากาศหนาวกัน เราจะไปรับแสงแดดนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวที่ครูแจกกิจกรรมนะคะ เป็นแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ ที่ให้ไปทำที่บ้านนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอเก็บมาตรวจก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะลงไปทำกิจกรรมด้านล่างนะคะ ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูเดินเก็บทีละกลุ่ม
อยู่ในห้อง
แบบนี้
อ่ะให้แต่